สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี คุณจะพบเจอกับเหตุการณ์ใด วันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่จักระนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศี ถ้าไม่แน่ใจไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ดูแบบลัคนาหรือว่าแบบราศีก็ได้เช่นกันนะ สำหรับคนที่ไม่แน่ใจเรื่องเวลาเกิดจริงๆนะคะ โอเค อลิสขอห้าใบแรกให้กับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ การงานเด่นตั้งแต่ใบแรกเลย ใบที่สอง สองดาบนะคะ ใบที่สาม หกไม้เท้าค่ะ บ่าใบที่สี่ แล้วก็หกถ้วยก็มา แล้วก็เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ โอเค ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับการงานเด่นมากๆนะคะ แล้วยิ่งมีหกไม้เท้าเนี่ยมันจะมีไพ่อยู่สองใบนะคะ ในสำหรับยิปซีเกี่ยวกับไม้เท้า ไม้เท้าคือการงานนะเพื่อนๆ เปิดขึ้นมาแล้วคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยเนี่ย หนึ่งในนั้นคือไพ่หกไม้เท้า แล้วยิ่งควีนถือไม้เท้านะคะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก energy ใบแรกจะสำคัญที่สุดเสมอ เกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ หรือว่ามีผู้ใหญ่ในสายงานอุปถัมภ์คุณก็ได้ หรือว่าการที่คุณสมัครงานเอาไว้ จะด้วยการสอบบรรจุสอบแข่งขันนะคะ การแข่งขันทางสายงาน การได้จับงานใหญ่ก็ได้เนี่ย คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือว่าใครต้องการทำกิจการอะไรเป็นของเราเอง ควีนถือไม้เท้าขึ้นมาแล้วหกไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เด่นมากๆเลยนะคะ สองใบนี้เนี่ย การทำธุรกิจของตัวเองที่ประสบความสำเร็จค่ะ หรือว่าการได้คู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าอะไรใหม่ๆก็ได้ ยิ่งใครทำงานโดยเฉพาะงานเซลล์นะคะ การค้าขายการลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ ใบที่สองขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่สองดาบนะคะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เลือกไม่ได้ก็ได้นะ จะเอาซ้ายดีขวาดี มีการลังเลเกิดขึ้นได้ทุกด้านเลยนะคะ การลังเลเกิดขึ้นอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานของคุณ หรือว่าเกี่ยวข้องกับด้านความรักก็ได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับด้านชีวิตความเป็นอยู่ทั่วๆไป คือมีความสับสนนะคะนะสองดาบมันเลยขึ้นมา โอเค หกไม้เท้า อลิสพูดไปแล้วนะคะ การงานที่ประสบความสำเร็จนะ ยิ่งใครรับราชการนะคะ การสอบบรรจุสอบแข่งขันเนี่ย ไพ่ใบนี้เด่นมากๆ โอกาสประสบความสำเร็จสูง หรือว่าเป็นไพ่ของการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ค่ะ ไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะ ความรักขึ้นมา ขึ้นมาทุกด้านเลยสำหรับชาวเมษนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะ หกถ้วยจะมีคนเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณแบบไม่คาดคิดคาดฝันเลยไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าเป็นรักเก่ากลับมาได้นะ หกถ้วยเนี่ยจะมีสองความหมาย จะรักเก่าก็ได้รักใหม่ก็ได้สำหรับชาวเมษคนไหนที่กำลังรอความรักเก่าอยู่นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะมีอายุต่างจากคุณก็ได้นะ เออ จะน้อยกว่ามากกว่าได้เช่นกันนะคะ ไพ่ใบนี้คือมีเด็กถือถ้วย คือถือความรักแล้วเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ อ่าแล้วก็เป็นไพ่สามเหรียญค่ะสามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการสมัครงานนะเพื่อนๆมันเป็นไพ่เหรียญไพ่เงินก็จริงใครกำลังตัดสินใจนะคะจะทำงานใหม่หรือว่ากำลังสมัครงานไว้อยู่แล้วเขาไม่เรียกมาสักทีเนี่ยนะสามเหรียญมาแล้วนะคะควีนถือไม้เท้าขึ้นมาแล้วหกไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยโอกาสได้งานสูงมากๆเลยหรือว่าเป็นไพ่ของการลงทุนนะคะการค้าขายการลงทุนอะไรแบบนี้ดีมากๆนะคะยิ่งใครทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยนะคะได้ไพ่ใบนี้คุณอาจจะได้ลูกค้าใหม่ๆก็ได้นะคะแล้วยิ่งมีไพ่ควีนถือไม้เท้าขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกอีกโอเคอลิสขออีกห้าใบนะคะให้กับชาวเมษนะไพ่หนึ่งดาบค่ะเป็นไพ่ Victory นะคะไพ่แห่งชัยชนะใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่โอ้แล้ว The Tower ก็ขึ้นมานะคะใบที่สาม สิบถ้วยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วสองถ้วยก็ขึ้นมานะคะไพ่การพบรักอีกแล้วแล้วก็เป็นไพ่เนี่ยไพ่สมัครงานขึ้นมานะคะสามเหรียญขึ้นมาไพ่เปลี่ยนงานเนี่ยคือไพ่เก้าไม้เท้านะเพื่อนๆไพ่การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหกไม้เท้าก็ขึ้นมาอืมนะเรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่ Victory เป็นไพ่ของชัยชนะเหนืออุปสรรคแต่จับดาบมาเมื่อไหร่นะคะถ้าเพื่อนๆฟังอลิสบ่อยๆนะจับดาบเมื่อไหร่นะมันจะไม่ง่ายนะคะมันจะเหนื่อยนะส่วนใหญ่พึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะต้องใช้ความรู้ความสามารถความอดทนของตัวเองได้ทุกเรื่องนะคะความรักก็ได้ถ้าความรักตอนนี้นะคู่ที่มันไม่ไหวกันจริงๆนะคะยิ่งมี Tower ขึ้นมาเนี่ยคือการทะเลาะกันบ้านแตกการลาจากกันแบบสายฟ้าฟาดแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเลยจะเป็นการหย่าร้างก็ได้นะคะอลิสขออนุญาตอ่านนะหรือว่าเป็นการแบบจากเป็นจากตายแบบมันคุณไม่คาดคิดมาก่อนเอางี้เพราะไพ่ Tower เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแล้วคุณน่ะต่อสู้กับมันมาได้ฟันฝ่าอุปสรรคนะคะต่อสู้กับจิตใจของตัวเองก็ได้นะท้ายที่สุดอ่ะคุณชนะมันนะคะแล้วคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นเพราะว่าสิบถ้วยมันขึ้นมาหรือว่าเกี่ยวกับด้านการงานก็ได้นะคะถ้าตอนนี้เนี่ยใครกำลังสมัครงานแข่งขันทางสายงานอยู่เนี่ยไพ่เก้าไม้เท้ามาแล้วไพ่ของการเปลี่ยนงานสามเหรียญไพ่ของการสมัครงานเนี่ยแล้วหกไม้เท้าก็ขึ้นมาหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยหรือว่าต่อสู้กับจิตใจตัวเองก็ได้นะนะคะไพ่ใบนี้มันขึ้นมาแล้วไพ่ Tower โอเคอลิสพูดไปแล้วนะคะหรือว่าคุณมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับชีวิตคุณในตอนนี้แล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเนี่ยเพราะสองอ่าดาบมันขึ้นมาแล้ว Tower มันก็ขึ้นมาค่ะแล้วเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะส่วนใหญ่มันคือความสุขสมหวังในชีวิตส่วนใหญ่เป็นความรักนะคะหรือว่าการที่คุณชาวเมษคุณได้หลุดพ้นออกมาจากความรักที่มัน toxic ก่อนหน้านี้ก็ได้นะแล้วตอนนี้คุณมีความสุขกับชีวิตขึ้นคุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินมากกว่าโฟกัสเกี่ยวกับด้านความรักก็ได้นะคะหรือสำหรับใครที่กำลังโสดจริงๆเลยเนี่ยหกถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะการได้พบรักแบบเซอร์ไพรส์สองถ้วยก็ขึ้นมานะคะคือรักกันทั้งคู่อ่ะคือได้คู่ที่ตรงสเปคกันนะคะ มีคนถามว่าสองถ้วยกับหนึ่งถ้วยเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะคะสองถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือรักกันทั้งคู่รักเรามันเท่ากันแต่เวลาหนึ่งถ้วยมันขึ้นมานะมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอะทุ่มเทให้กับความรักมากกว่าอีกคนหนึ่งนะคะแล้วสิบถ้วยก็ขึ้นมาเนี่ยความสุขสมหวังนะคะไพ่เก้าไม้เท้านะคะขึ้นมาเก้าไม้เท้าคือไพ่ของการเปลี่ยนงานค่ะเด่นๆเลยนะความหมายหรือว่าการมีอุปสรรคทางด้านการงานก็ได้นะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยหนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะฟันฝ่ามาได้มันจะเหนื่อยนะเพื่อนๆนะคะจับดาบหรือว่าเนี่ยเป็นไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยท้ายที่สุดนะชัยชนะประสบความสำเร็จค่ะอลิสขออีกห้าใบนะคะให้กับชาวเมษเรามาดูกันเป็นไพ่ Justice ก็ขึ้นมานะคะเกี่ยวกับด้านการงานหรือว่านิติกรรมทางกฎหมายก็ได้แล้วเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะนะเป็นไพ่ใบที่สาม Magician ขึ้นมาใบที่สี่ King of Cups นะคะขึ้นมาทุกด้านเลยเพื่อนๆแล้วก็เป็นไพ่ราชาถือเหรียญนะคะจบปิดท้ายนะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะใบแรกขึ้นมา Justice นะคะตีได้หลายความหมายเลย Justice เนี่ยเป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีตุลนะนะคะซึ่งเป็นลัคนาราศีภพปัตตนิของคุณภพปัตตนิเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องคู่ครองเสมอไปนะคะคู่ค้าคู่สัญญาคู่ทำนิติกรรมทางธุรกิจเนี่ยเรายิ่งมีเนี่ยถือไม้เท้าขึ้นมาหลายใบนะคะมีไม้เท้าเนี่ยเกี่ยวกับด้านการงานควีนถือไม้เท้ามาตั้งแต่ใบแรก ตอนนี้ถ้าชาวเมษคนไหนต้องการติดต่อทำธุรกิจธุรกรรมนะคะการค้าการลงทุนนะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆเลย Justice มันขึ้นมาการสอบแข่งขันทางด้านสายงานนะ Justice ขึ้นมาแล้วนะคะอ่า Six of Wands นะคะหกไม้เท้าขึ้นมาแล้วการสอบบรรจุก็ได้ส่วนใหญ่เด่นมากๆนะคะหรือว่าเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาต่อก็ได้นะคะไพ่ใบนี้เด่นมากๆโอกาสประสบความสำเร็จสูงแล้วยิ่งไพ่เนี่ยหนึ่งดาบขึ้นมาหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะเลขหนึ่งนะเพื่อนๆจะหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยหรือว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะหรือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านความรักก็ได้นะสำหรับรักที่กำลังจะเข้ามานะคะหกถ้วยเนี่ยการพบรักใช่ไหมนะคะคนคนนี้เนี่ยมีความแบบอ่อนนอกแข็งในนะเออนะคะหรือว่าเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนเอาจริงเอาจังมากๆนะคะเป็นคนมีอุดมการณ์ก็ได้ว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ค่ะหรือว่าตอนนี้ชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะมีการทำนิติกรรมอะไรบางอย่างเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะเซ็นเอกสารอะไร เช็คให้รอบคอบซะก่อนว่านิติกรรมที่ว่านั้นอีกเรื่องนึงอลิสขออนุญาตอ่านนะเพราะไพ่เนี่ย The Tower มันขึ้นมาเนี่ยเรา Justice ก็ขึ้นมาบางคนอาจจะแบบมีเกณฑ์ได้ลาจากนะเซ็นนิติกรรมเกี่ยวกับใบหย่าก็ได้นะคะมันขึ้นมาถึงสองใบเลยแล้วไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาค่ะเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานเนี่ยแล้วยิ่งมีไพ่ของการเปลี่ยนงานการสมัครงานขึ้นมาอีกนะโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆหรือว่ามีคนให้โอกาสคุณก็ได้นะหรือว่ามีคนให้คำปรึกษาคุณที่ดี เกี่ยวกับสายงานก็ได้ ถ้าใครต้องการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเนี่ยควีนถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคือคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานให้คำปรึกษาคุณก็ได้ค่ะอลิสบอกว่ามันจะมีไพ่อยู่สองใบเกี่ยวกับไม้เท้านะคะขึ้นมาแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมากๆในหน้าที่การงานการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยไพ่ใบแรกนะคะคือหกไม้เท้าขึ้นมาแล้วให้กับชาวเมษไพ่ใบที่สองเนี่ยหนึ่งไม้เท้านะคะขึ้นมาถึงสองใบเลยนะหรือว่าเป็นไพ่ของการทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะไพ่หนึ่งไม้เท้าเด่นมากๆเลยนะคะแล้วไพ่ใบที่สามขึ้นมาเป็นไพ่ Magician เด่นที่สุดเลยนะเกี่ยวกับ Magician คือการงานใหม่ค่ะนะหรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน Magician เนี่ยต้องเป็นอะไรที่มันใหม่หมดอ่ะการเดินทางใหม่การหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะการงานใหม่หรือว่ากิจกรรมใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนแล้วคุณแบบลุ่มหลงกับมันมากๆมี passion อะไรกับมันมากๆก็ได้นะแล้วเป็นไพ่ King of Cups ขึ้นมานะคะเกี่ยวกับความรักเนี่ยคนเข้ามานะลักษณะเลยนะคะคือดูดีดูภูมิฐานนะคะจะด้วยอายุของเขาจะเท่ากับคุณก็ได้หรือมากกว่าก็ได้นะแต่ด้วยบุคลิกท่าทางวิธีการพูดของเขาเนี่ยจะดูมีอายุมากกว่าอายุจริงของเขาแล้วยิ่งเนี่ย justice นะคะขึ้นมาอีกนะคนคนนี้เข้ามาเป็นลักษณะอย่างไรเป็นคนอ่อนโยนนะเป็นคนนิ่มนวลนะคะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนสุขุมหรือว่ามีเหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจก็ได้หรือว่าเป็นคนที่มีวุฒิทางอารมณ์สูงก็ได้ค่ะคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณก็ได้ค่ะไพ่ใบนี้เด่นมากนะคะเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะคะถ้าใครมีสเปคเป็นชาวต่างชาติอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้คือจะเด่นแนวเอเชียนะเพื่อนๆจีนเกาหลีสิงคโปร์ญี่ปุ่นไต้หวันนะคะแต่อลิสเห็นว่าต่างชาติก็คือต่างชาตินะคะได้หมดเลยทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนานะคะคิงถือถ้วยขึ้นมาแล้วเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะโอ้โหคิงถือเหรียญขึ้นมานะอ่าคือการได้พบคู่บุญคู่อุปถัมภ์นะคะเกี่ยวกับด้านความรักนะไพ่ใบนี้เด่นมากๆเลยหรือว่าการงานที่ประสบความสำเร็จการเจรจาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะโอเคอลิสขอเปิดอีกห้าใบนะคะห้าใบสุดท้ายเป็นไพ่ Oracle นะคะเป็นไพ่จักระนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงไม่ตรงกับชาวเมษนะคะมาคอมเมนต์กันได้ที่เด่นๆเลยนะจริงๆมันเด่นทุกด้านเลยนะเพื่อนๆการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักแต่อลิสเห็นว่าที่เด่นที่สุดอะเกี่ยวกับสายงานนะคะพอไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาหลายใบแล้วก็เป็นไม้เท้าที่แบบมันปังมากๆเลยนะโอเคใบแรกขึ้นมานะคะเป็นไพ่ release นะคะใบที่สองอลิสขอเปิดห้าใบเลยนะ insecurity นะคะใบที่สามนะคะการเกิดใหม่แล้วก็เป็นไพ่เนี่ยการพัฒนาอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับการงานเด่นมากเลยหรือเกี่ยวกับสภาพจิตใจก็ได้นะคะ enlightenment ค่ะโอเคเรามาดูใบแรกกันก่อนนะคะเป็นไพ่ release นะคะ ชาวเมษบางคนอยากจะปลดปล่อยความรู้สึกความทุกข์ในใจอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะไพ่ใบนี้มันเลยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยความผิดหวังในอดีตก็ได้นะเรายิ่งมีไพ่เนี่ย Tower เนี่ยนะคะมันขึ้นมาเนี่ยการทะเลาะกันหรือว่าการไม่ลงรอยหรือว่าการมีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มันคือความรักความสัมพันธ์นะคะ Tower ขึ้นมาหรือว่าความทุกข์ในจิตใจที่แบบมันเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ยแล้วคุณอยากจะปลดปล่อยมันเนี่ยไพ่ Release มันเลยขึ้นมาหรือว่าเป็นความแบบกลัวความไม่แน่นอนกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะไพ่ใบที่สองนะคะเกี่ยวกับความไม่แน่ใจความไม่แน่นอนการลังเลอะไรบางอย่างการภาวะผวังนะคะกลัวอนาคตนะคะกังวลก็ได้แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยสองดาบมันขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆนะคะคือตัดสินใจไม่ถูกนะคะมีอารมณ์นี้เกิดขึ้นมาไพ่ใบที่สามกับใบที่สี่เนี่ยอลิสขอพูดควบเลยนะคะไพ่ใบนี้คือการเกิดใหม่การเจริญเติบโตนะคะการพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะสำหรับชาวเมษบางคนเนี่ยแล้วยิ่งมีไพ่ Magician ขึ้นมาเนี่ยคือการอยากรู้อยากลองอยากทำอะไรใหม่ๆแบบที่คุณไม่เคยทำการพัฒนาตัวเองการเรียนการศึกษาต่อก็ได้นะคะการหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตก็ได้แล้วคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นแล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยไพ่ใบนี้คล้ายๆไพ่ของการตรัสรู้ไพ่ของการหยั่งรู้อะไรบางอย่างหรือว่าความผิดหวังของคุณในอดีตความทุกข์นะคะวิบากกรรมของคุณในอดีตเนี่ยจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักเนี่ยตอนนี้ทำให้คุณเติบโตขึ้นนะคะหลุดพ้นออกมาจากความทุกข์นั้นแล้วคุณพบแสงสว่างหรือว่ามีคนนำทางคุณก็ได้นะหรือว่าคุณค้นพบความสุขที่แท้จริงของคุณเจอก็ได้ค่ะวันนี้จบแล้วนะคะกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีเมษตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้นะคะขอบคุณค่ะ